สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ตอนนี้เฮามาตลาดนะคะ ที่เจวีเลี้ยงเฮานะคะ เก๋ก็เลยสิมาเบิ่งแนวกินไปซื้อเลี้ยงน้องๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังย่างเบิ่งตลาดนะคะ จะหักใส่เสือไหม
เนาะ สีชมพูเนี้ย
หมูโค้ง
หมูโลร้อยเจ็ด
หมูค่ะ
เอาเท่าไหร่
พิเศษไหม
อ่าชั่วโมงนึงน่าจะ
เอากระดูกกระดูกขายยังไงคะ
กระดูกเล้งโลหกสิบซี่โครงร้อยหกสิบ
กระดูกใครยังไง กระดูกเล้งโลหกสิบกระดูกเล้งโลนึง
อ๋อ
ค่ะ
กระดูกเล้งโลนึงแล้วก็เอาหมูบดกัน
หมูสิบ หมูสิบบดบดเท่าไหร่คะ
ซื้อผักนะคะ ไก่เดี๋ยว พอบ่
นี่น้องไก่อันนี้เลย
ตอนนี้เฮาเฮาได้หมูแล้ว
มันเหมือนไอ้นี่เอา
นี่ก็กำลังจะบอก
เครื่องปรุงไหม
เครื่องตำเครื่องตำมีอย่างแน่
เครื่องตำ
เอออยากเลย พี่น้อง ครามบักคราม หอมรวม
ถุงห้า ตอนนี้มันหาที่บาท โอ้ยถามนี่ถุงละ
ปรุง
อันนั้นเดียวบักนาวเดียว
บักหน้าบักกะที่ บ่พี่แบบเป็นโลกเนาะ
นี่แต่จะเป็นโรคเป็นเรื่องอย่างไร
โอเค
เออนี่แหละ
เอออันนี้ก็โล
เออ
ไปไหนเบิดโลเท่าไหร่
เอาปอกกันนี้แม่สั่งให้
โลเท่าไหร่ มันคือเหี่ยวแต่แม่ว่าขอตัวเอาที่ทำให้เหี่ยวเนี่ย เหี่ยวนั่นแหละ เนี่ย คุณน่ะเหี่ยวตรงไหนหน่วยบ่เอาแม่บ่เอานะ ทุกคนบอกเขาคือบ่มีแนวใส่ก็ซื้อกระปุกอีกบ่
ใส่กระปุกก็ได้
ไปไหนก็มาหุ้งบ่นี่ยาย อันบ่มีตอนบ่
จ้ะอันนี้ได้ไม่ตอนอันนี้
เอาไปผสมกันก็ได้
อ๋อ อันอันเท่าใดจ้ะถุง
อันนี้ถุงละยี่สิบอันนี้สามถุงห้าสิบ
เอาสามถุง แล้วก็เอาต้นน่ะผสมนิดนึง
พ่ออยู่บ่สามถุง
สามถุงห้าสิบเออ
ปุ่นเท่าใดยาย
แม่บอกหุ้งขายถุงจักบาท บอกหุ้งถุงจักบาทจ้ะ
อาพอน เอาเป็นถุงมาลูก
ร้อยห้าสิบไม่ได้ไหมแม่
มาอันนี้สองสองโลเนาะนี่เนาะ
จ้า
เอาข้าวปุ้นอีก
ขอบคุณเอาจักแพ็กลูกเอาเบิดไว้อยู่หัน
เอาอันเดียวพอนะพี่เอาไปไม่กินมาเบิดเอาไปกินเอาทีม
แพ็กละร้อยยี่สิบละ
เอาไปเคียงนึง
เอาไปกินเดียวพอ
เพลงหนึ่ง
เอาใส่ตำบักหุ่งซื่อ
เข้ามาเอาไปแล้วมันนี่
อัน
มีรถอันไปส่งบ่แม่
ฮะ
มีรถเข็นไปส่งบ่
ว่าเดี๋ยวผมผมอะไรเดี๋ยว
ลาแม่ก็เข็นบ่เป็น
บ่ให้น้องเขาเข็นแม้แต่ว่าเอามีรถบ่ซั่น
อันไม่มีบ่ลูกอยู่หันเบิ่งกันน่ะ
นี่เด้นี่เด้
เออเออนั่นล่ะ
เดี๋ยวอันเออ เอายังไง เอากระปุกจ้ะ เดี๋ยวเลยแล้วกันเดี๋ยวเลย เอายังไง
ว่าสิซื้อจักสามอันมาติเอิ้น
พอจะไปบ่เป็น
<laughs> เอิ้น
เอาแบบหกสิบบาท
เอิ้นอ้ายเลยบ่เอาเลยแม่นบ่
หรือเอาแบบนี้บ่วะ แต่นี่บ่เอี้ย
มันหมดบ่
บ่หมด
เอาสีเขียวนั่นน่ะ เออเพราะมันมีตอนพร้อม
ตกตกตก
พริกแห้งนี่
เอาพริกแห้ง อันโลละเท่าไหร่จะเดือน
ร้อยห้าสิบ
เอาหนึ่งโล
ตามนี่
บัวเอาไปอย่าง เอามากระเทียมนะ ถุงสี่สิบ มานั่นแหละ ทอดอันนั้นมีบ่ทอดไก่มันบ่
โอเค
ทอดไก่หรือทอดหมูทอดไก่เนาะทอดหมูก็พอเนาะ
ปีกเอา ไปเลย
เอาตรงไหนเลยไหม
อาจารย์ถุงแม่ ขายจังไงเนี่ย ถุงละสี่ใช่ไหม
จะแนวแพงๆพี่น้อง
สี่ ราคาถูกสุดเลยใช่ไหม
ถูกสุด
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็ราคาร้อยยี่สิบคือกัน
อันนี้ก็ร้อยยี่สิบ
อันนี้เก้าสิบ
เอาน่อง
เอาอันนี้
เอาจากโลกค่ะ
โล
สามรอบแล้วพี่น้อง
บอก แม่นเบิ่งอยู่เด้อ
มันมีอยู่บอกว่ามันเป็นร้านสังฆทานเด้อนั่น เออนั่นเด้อ อ้ายว่าติ
อันนี้มีแท้
ไปไปเข้าร้านนั่นยี่สิบบาทพี่น้องเพิ่นว่าเอาหยังอ้ายเพิ่นนะโอ้ยพ่ออยากย่างออกมาเพิ่นนะ
เอาเอาไป
พี่น้อง นี่แหละแก้วพลาสติกนี่แหละ
เพราะมันยาวเกินตัวไซส์เล็กตรงไหน
นี่โอ้ย นี่
ไซส์ถูกๆอ่ะ
นี่ไง
เออนี่ไง
ก็ไป
แก้วเบอร์ไหนใส่อย่างเนาะ
ใส่น้ำกี่เท่าไหร่เนี่ยครับแบบนี้เท่าไหร่
อ๋อ ใส่เอาใส่น้ำกินเราใส่ขิมเล่นบ่
แม่
เอ่อเอาไหนเอาเอ่ออันนี้ยี่สิบบาทจ้ายี่สิบบาท
มีรุ่นบางไหม
แพ็คละยี่สิบบ่มีรุ่นบางกว่านี้บ่
แมน บางก็
เอาแบบ
บ่มีนะ
รุ่นกินละทิมเลย
ก็
ถูกสุดแล้วมันเนี่ย
แมนถูกสุดแล้วครับยี่สิบบาท
ไปอีกกัน อันนี้หน่อยโพดวันนี้
บ่ครับ
เมื่ออันเดียวกัน
บ่เกินกันแมน
รุ่นเดียวกันบ่
มันจะมีที่
ราคาสำคัญบ่
ทำกันครับสิบสองออนกับสิบออนครับ
อืม
แม้อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้มาน้ำกันปะครับ
อันที่สอง จ้า
น้ำกัน
อ๋อโอเคครับ นี่น่ารักดีไหม
ประมาณจังหวัด
เอาเอาน้ำไปน้ำแพ็คอัน
น่าจะแพ็คครับเนี่ยสิว่าแสบแล้วครับมันเอาไปส่ง
เอาเท่าไหร่
เอาไปผสมกับอัน
สองอันพออยู่บ่
ผสม
สอง
สองอัน
กับภาพ
อันพอ
เอาผสมกับโซดาสิ
ค่ะพี่น้อง แล้วแล้วนะคะเขาก็สิกลับนะคะ
เรื่องว่ากัน
สวัสดีค่ะซื้อแล้วแล้วพี่น้องกำลังสิพากันเมื่อบาทนี่
เมื่อพี่น้องเมื่อบ้าน
เมื่อเมื่อเมื่อบาทนี้เมื่อเบิดเงินหลายแล้ว <laughs>
มันบ่เบิดหลายจังเลยนะ
ซื้อตึมตึมเลย
ซื้อประเทศเดียวเนาะ
ตรงเลยค่ะ
เซเว่นเราอยู่ไหนเซเว่น
เซเว่นนั่น มันจะมีมินิมาร์ทที่เขาบอกว่าอันนี้นะแม่ที่เรา
ที่เป็น ที่เราเลี้ยวตอนนั้นน่ะ
อันนี้
เลี้ยวนะ
ตรงเลยเนาะ
อันนี้เลี้ยวก็ได้เลี้ยวไหม
ตรง
เดี๋ยวไหน
เลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวนี่แหละเลี้ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงเลย แล้วก็เลี้ยว ขวาอีก
ก็พี่น้องไปฮอดนี้เขาก็สิไป
ซ่อม
ว่าจะม่วงเหรอสิเที่ยงเหรอ
ตอนนี้สิบเอ็ดสี่
สีเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย
สิได้ไปซ้อมต่อพี่น้อง
พี่เก๋สีซ้อมตัว
ตอนนี้ก็พาแม่ครัวนะคะมาซื้อกับเขาวที่พีวีเรา อาหายมาตะกี้เนาะวันนี้ก็เลยพากัน มาซื้อเลี้ยงน้องๆนะคะขอบคุณเจวีนะคะขอให้
ขอบคุณนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ ได้ ขึ้นหลายเป็นสิบสิบเท่าเด้อค่ะเด้
รวยๆอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
อ แม่นค่ะ
เจวี
วันที่ยี่สิบเอ็ดอย่าลืมนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ที่จะฮอดนี้นะคะ เฮาจีไล่สุดกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดพาได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะฝ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ
รับรองคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
อีพี่นี่มีล่ำพร้อมพี่น้อง
แมนมีล่ำเรื่องต่อก่อนพี่น้อง ล่ำทุกคนล่ำทุกโตล่ำเป็นสู้โต หมอล่ำกับหมอล่ำอีหลีบ่แม่นหมอฟอนพี่น้อง
แต่สีมวนหรือบ่มวนกับพิจารณาเอง
<laughs> รับประกันค่ะ
อัน รถนี่บ่แม่นรถเจ้าของเด้พี่น้อง รถเจ้าของมันหกก็เลยเอารถอ้ายเพิ่นมาเสี่ยวพยาบาล
ตรงครับตรง
พญาวิทูลสายจวด อันจะเข้าเหตุไฟเขียวเลยคืออุบลเลยเนาะอัน
เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ปล่อยพร้อมกันนะแม่ อันปล่อยไฟเขียวไฟแดงพร้อมกันทำให้เฮาล่ะ ไปกันน้ำกับบ่เปลี่ยน
เจ้าหน้าที่เหรอ
สองนาที ที่จะเอากี่นาที
โอ้ยว่าสิซื้ออัน ซื้อวันข้าวหมากมาฝากกัน
เอ็ดดี้
เอ็ดดี้ผีตาสั่ง
นี่เนี่ยเส้น
โอ้ พี่จ๊อบ <laughs> พี่ตาสัน
เออเส้น
แต่สั่งกันเฝ้าดู
บอกบ่เศร้าเนาะ
อืม
พี่จ้อปากมาบอกอีหลีสมกับผู้ใหญ่บ้านนั่นตั้งให้เพิ่นว่าพี่อันจ้อปาก
เอาจะไปซื้อเบียร์นี่ใช่หรือเปล่านี่
ว่าหันว่าที่ไหนบ้างหันนี่
อันเซเว่นว่าซั่นแต่ว่าเฮาบ่รู้จัก
มีบ่เซเว่น
รถจอด
เซเว่น
บ่ทางนี้
บ้างหันปั๊มน้ำมันนี่
มีบ่ตอนหน้าเฮา
เออสิมีบ่
นั่น
พี่ลองไปเรื่อยๆนะ
เฮ้ยบ่มีก็ซื้อแถวหน้าบ้านดิคันบ่มีเฮ็ดจั่งใดแล้ว
มีบ่มีขายบ่ท่าน
อืม
เลี้ยวซ้าย
โอเคค่ะพี่น้องฝากกันนะคะบ๊ายบาย